สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดขนมฝักบัวหรือว่าขนมดอกบัวทำง่ายๆเด้อค่ะบ่ยุ่งยากบ่ต้องเตรียมอุปกรณ์ยากนะคะ เพียงแค่มีแป้งสำเร็จรูปตัวนี้เติมแค่น้ำค่ะ รับรองว่าอร่อยมากนะคะ รสนี้จะเป็นรสใบเตยนะคะ แล้วรสใบเตยแบบหอมมากค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ แค่เติมน้ำนะคะนะคะ สีสันก็จะแบบพร้อมทอดน่ารับประทานมากค่ะ มาค่ะ เติมน้ำนะคะ เพียงแค่เติมน้ำเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็นวดแป้งคนแป้งให้มันเข้ากันค่ะ ค่อยๆเติมไปนะคะ ค่อยนวดค่อยเติมไปค่ะ จนกว่าแป้งเราเสร็จจะเนียนจะเนียนได้ที่นะคะ จนกว่าแป้งเราจะบ่เป็นก้อนจับกันค่ะ ความหวานสำหรับตัวหนูแล้วก็ส่ำแค่นี้ก็พอดีแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานอีกก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มเติมอีกได้ค่ะ จากนั้นนวดนวดนวดตีแป้งให้มันเข้ากันค่ะ ยิ่งตีแป้งยิ่งทำให้แป้งเราฟูค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาเราเอาไปทอดนะคะ ผู้ใดอยากได้แป้งสำเร็จรูปเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ค่ะ จนกว่าแป้งเราจะเนียนแบบนี้ได้ที่นะคะ เราก็หลังจากที่แป้งเราได้ที่แล้ว เราก็คนคนก่อนนำมาทอดค่ะ ขนมดอกบัวซึ่งทุกวันนี้ก็เริ่มหาทานยากแล้วค่ะพี่น้อง โดนโดนเทื่อจั่งเห็นนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้สะดวกสบายแล้วค่ะ บ่ต้องผสมอะไรยุ่งยาก มีเพียงแค่มีแป้งสำเร็จรูปนะคะ ได้ประมาณนี้เราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตักกากออกเขาจักหน่อยก่อนค่ะ เตรียมทอดแผ่นต่อไปกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ ก่อนทอดก็คนจักหน่อยแล้วค่อยเอาลงนะคะ ตะล่อนน้ำมันไป วิดน้ำมันใส่กลางกลางจักหน่อยค่ะ เพื่อให้แป้งเขาฟูขึ้นนะคะ การใช้ไฟทอดก็คือใช้ไฟประมาณกลางกลาง บ่อ่อนเกินไป บ่แรงเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็เอาตะเกียบมาวนค่ะ ก่อนทอด คนเพื่อแป้งนอนก้นนะคะ เราต้องคนก่อนทอดเสมอค่ะ สารคามเอิ้นว่าขนมฝักบัว ทางอื่นเอิ้นว่าขนมอิหยังน้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขนมฝักบัวหรือว่าขนมใบบัวนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะหน้าตาขนมฝักบัวกะจะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า